หมายเลข140ครับน้องอาจารย์ครับ
140ครับ
ไอ้มิกยังไม่ถึงคิวเลยคอยมิกอ่ะ
ยังเลยพี่เขาต้อง
มิก
ลงนะครับเจ้าหน้าที่ดูเด็กด้วยนะครับเวลาลงเวทีนะครับเวลาขึ้นเวลาลงครับเจ้าหน้าที่ดูเด็กด้วยนะครับ
ของมิกนี่ใครซื้อให้แม่เหรอ
การมาแรกครับที่53ครับ
ฮะ
ฮะ
ของมิกใครซื้อให้แม่
เปิดเพลงสักครึ่งนาทีครับให้เด็กๆเต้นหน่อย
จัดครับ
เอาเดี๋ยวนี้ใคร เอาใครไม่เต้นไม่ให้จับรางวัลไหม
เขาไปเต้นเลยเอา เฮ้ยมาตอนนี้ให้เต้นแล้ว
เอาใครยังไม่ได้จับรางวัลไม่เต้นไม่ให้จับรางวัลแล้ว
การเชื่อมต่อช้า ความคิดเห็นจะปรากฏ0การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ราเมนหมูชิ้นใหญ่น้ำซุปรสกลมกล่อม
สาธารณะ
ที่
แฟลชปิดอยู่เปิดแฟลช0การเชื่อมต่อช้าหน้าต่างเฟซ1 S 15 S 190การเชื่อมต่อช้า การแตะ2ครั้งเพื่อปิดการเชื่อมต่อช้า การแตะ2ครั้งเพื่อปิด การเชื่อมต่อช้า การแตะ2ครั้งเพื่อปิด การเชื่อมต่อช้า การเชื่อมต่อช้า การแตะ2ครั้งเพื่อปิด
ใครไม่เต้นไม่ให้จับรางวัลนะครับใครไม่ลุกไม่ให้จับรางวัลนะฮะ
1 S 29 S 3 การเชื่อมต่อช้า 1 S 33 S 711
1 2 3พอ เอาเพิ่มรางวัลเสร็จแล้วครับขอสมุดด้วยครับขอสมุดด้วยครับขอสมุดด้วย
การเชื่อมต่อช้า การแตะ 2
เชอะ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 
1 S 44 S 398 วินาที การเชื่อมต่อช้า การแตะ2ครั้งเพื่อปิดหน้าแรก เฟซชกำลังการเชื่อมต่อช้าเฟซชกำลังรับชั่วโมงอยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่หน้าต่างเฟซบุ๊ก การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การเชื่อมต่อช้าไม่อยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่ หน้าต่างเฟซบุ๊ก
อยู่กับที่นะครับฟังรายชื่อต่อไปนี้นะครับผู้ที่จะขึ้นมาจับรางวัลนะครับอีก10 ท่านนะครับเจ้าหน้าที่หายไปไหนครับ
การเชื่อมต่อช้าหน้าต่างเฟซ 2 S 11 S 442 มิลลิวินาที
เอาเจ้าหน้าที่ดูเด็กขึ้นเวทีด้วยนะครับ
การเชื่อมต่อช้า
อันดาครับ
2 S 18 S
น้องอันดา
การเชื่อมต่อช้า
อย่าเพิ่งขึ้นมานะครับเข้าแถวรอก่อนนะครับอันดาเกื้อกูล
การเชื่อมต่อช้า
เอาเกื้อกูลมาครับเกื้อกูล
เชิญเข้ากล้องหน่อย การแตะ0ไม่อยู่ในรายสด
ครับเกื้อกูลมาครับเกื้อกูลก้าวหน้าครับ
วายุตราทีพีกำลังรับชม
ก้าวหน้าตามมาเลย
เชิญเข้ากล้องหน่อย วายุตราทีพีกำลังรับเชิญเข้ากล้องเฟซชชกำลังรับชม
ศิรดา
การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
คอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์ได้
เหลือแต่ก้าวหน้าก้าวไกลไปแล้วครับ
เปิดท็อป
ศิรดาครับศิรดามา
เฟซชชกำลังรับชั่วโมงการเชื่อมต่อช้าไม่อยู่ใน
ออมพี่หนุ่มนะครับ
การเชื่อมต่อช้าหน้าต่างเฟซบุ๊กวายุตราทีพีกำลังรับชั่วโมง
น้องออมน้องออนน้องนัทพอใจแทนคุณน้ำฟ้า
การเชื่อมต่อช้าไม่อยู่ในรายการความคิด การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งานการเชื่อมต่อช้าไม่อยู่
นะครับ อ้าว
การแตะปุ่มถ่ายทอดสดกับผู้คนไม่อยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่ การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะเฟซชชกำลังรับชั่วโมง
อ้าว เอาเช็คเลยครับเช็คเลย
อยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่
อันดาครับอันดา
การแตะ2 ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อันดา เกื้อกูลครับเกื้อกูล ก้าวหน้า ศิรดา ออม ออนอยู่ไหนครับ นัท พอใจ แทนคุณ น้ำฟ้า
มอม้า
เอามาครับ ขอเชิญพี่พันธ์นะพี่พันธ์ครับ ผมเจอแวบๆนะครับเห็นใส่แว่นตาใหญ่ๆอยู่แถวท้ายครัวนะครับเชิญขึ้นมอบรางวัลให้กับเด็กเลยครับ
ไอ้มิกตอนที่เราฝึกตีวอลเลย์น้ำหนักลดบ้างไหม
อันนี้ก็เป็นคนแก่อีกหนึ่งท่านนะครับโอ้ไม่ใช่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อีกหนึ่งท่านนะครับวันนี้
ลดบ้างไหม ลดกี่กิโล
เดี๋ยวครับยืนรอตรงนี้ครับอย่างเดียวครับ ยืนรอมอบรางวัลอย่างเดียวเลย
ใช่เหรอลดจริงเหรอ
ให้เด็กเขาจับครับ
การเชื่อมต่อช้าไม่อยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่
เธอไปเลยครับ
หนูได้สีชมพู
เอาอันดาขึ้นมาครับอันดาเอามาเลยครับอันดาขึ้นมาเลย
แต่ว่าไอ้มินที่
เดี๋ยว
ผอมอยู่แล้วใช่ไหม
อันดาเดี๋ยวจับดีๆลูกเดี๋ยวพี่พันธุ์จะมอบรางวัลให้นะคะ จับลูกจับอันนึงลูกจับอันนึง เอามาให้ลุง หมายเลข159ครับ
เรากับมินนี่นอนด้วยกันใช่ไหมกลางคืนอ่ะ
รางวัลพิเศษ
เอาแล้วไอ้
ใส่มาด้วยนะครับ อันนี้เราจับปุ๊บแจกรางวัลพิเศษเลย
นอน
จับแจกอย่างเดียวครับวันนี้ เหมือนทุกปีครับ เอารางวัลพิเศษอยู่ไหนอะคนใส่ตังค์รางวัลพิเศษนะ ป้าป่าเฮ้
นอนในห้องอะไวไฟไม่ถึงหรอก
สั้นละไงอ๋อ เอาตังค์อย่างเดียวเนี่ย เอารับไปจริงรับไป
ไอ้มิ้นน้ำหนักเท่าไหร่ไอ้มิ้นอ่ะ
ไปลูกไปโอเคไปลงครับลง ยังครับ10 คนครับผม
60 กว่า
เอา
โอ้ยพี่ 82
เกื้อกูลครับเกื้อกูลมา
ไม่อยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏ
พี่น้ำหนัก82.8
ดูเด็กนะครับดูเด็กเวลาขึ้นเวทีด้วยนะครับ
ไปชั่งน้ำหนักแล้ว น้ำหนักเยอะกว่า
เอาจับเลยครับจับเลย
พวกเองสองคนอีก ไอเจเจพาไปชั่งที่เซเว่นอ่ะ
ครับลูกพันเงินนะครับ149ครับ149นะครับ
การเชื่อมต่อช้า แสดงข้อความสติกเกอร์
รางวัลพิเศษมาครับ
หน้าต่างเฟซบุ๊ก หมุนอุปกรณ์ของคุณคุณไม่สามารถหมุนโทรศัพท์ขณะถ่ายทอดสดได้
สวัสดีครับยังครับ
เฟซชกำลังรับชั่วโมงอยู่ในรายการความคิดเห็น
ถือไว้ลูกถือดีๆนะครับดูเด็กลงเวทีด้วยนะครับ
เฟซ หมุนอุปกรณ์ของคุณคุณไม่สามารถหมุนโทรศัพท์ขณะถ่ายทอดสดได้ไม่อยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏ
เฮ้ยเมาเหรอ
แสดงข้อความสติกเกอร์ เฟซชกำลังรับชั่วโมง
เข้าหน้ามาครับมา
เฟซชกำลังรับเชิญเข้ากล้องหน่อยวายุราทีวีกำลังรับชม
เอาละจับครับจับเลย
เชิญเข้ากล้องหน่อย สอดอไม่อยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่
จับเดี๋ยวให้ลุงพันดูให้นะครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
หมายเลข 39ครับ39ครับ39มาพร้อมรางวัลพิเศษนะครับวันนี้รางวัลพิเศษแล้วทุกคนนะครับ
การเชื่อมต่อช้า
ครับเชิญครับ
แสดงข้อความสติกเกอร์
ศิรดาครับคนต่อไป
หมุนอุปกรณ์ของคุณคุณไม่สามารถหมุนโทรศัพท์ขณะถ่ายทอดสดได้ไม่อยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่ การเชื่อมต่อช้าหน้าต่างเฟซ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
จับเลยครับจับเลย หมายเลข75ครับ
ไอ้มิ้นหายไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้ยังเจอเลย
มีรางวัลพิเศษรับไปพร้อมเลยนะครับ
ฮะมิก
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
พี่โบ๊ทปีนี้มี
น้องออมครับน้องออม
ผู้ใหญ่ตั้งของขวัญป่ะ
คนต่อไปนะครับ
มี อ้าวเมื่อกี้ไอ้มิ้นนั่งอยู่ตรงนี้ไอ้มิ้นไปนั่งไหนกันล่ะ
นี่ไงอยู่นี่แหละ
เหรอ มิ้นได้ตีบอลเล่ป่ะมิ้น
เขาไปแข่งระดับหมู่บ้านเลย
147 ครับ
ฮะ
เขาไปแข่งระดับหมู่บ้านเลย ไปก็พี่ชลุนั่นแหละ
อะไร
อันนี้ไลฟ์สดเหรอครับ
ใช่
การเชื่อมต่อช้าไม่อยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่
ไอ้มิ้นปีหน้าแล้วก็ต้องแข่งทัพทะลุดิมิ้น
น้องออมเลยใช่ไหมครับ
การเชื่อมต่อช้า
ต่อไปน้องออนครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
น้องออนจับนะครับจับแล้วเอามานี่เลยครับ
ไอ้มิกตีบอลเล่คล่องยังมิก
จับมาให้ลุงพันเลยนะครับ
ตีบอลเล่คล่องยัง
หมายเลข1ครับ อ๋อน้องออนได้หมายเลข1ครับ
ถามเราอะไรมิกเราตีบอลเล่คล่องยัง
คล่องแล้ว
พร้อมรางวัลพิเศษนะครับ รับรางวัลพิเศษไปด้วยนะครับสวัสดีค่ะ
แต่ก็ยังไม่ครบ 100% 90%
นัทครับนัทมาครับน้องนัทครับ ดูเด็กลงเวทีด้วยนะครับ
ใครชื่อไอ้นัทวะ
นัทจับเลยครับจับเลยครับจับมาเลย จับมาให้ลุงพันนะครับ
อ๋อ
145ครับเจ้าหน้าที่ครับ145ครับตาไวๆหน่อยอย่าตาปือเลยครับ อ้าว
วันนี้การทีวีกำลังรับชม
พอใจครับพอใจมาพอใจมา
เฟซชกำลังรับชม การเชื่อมต่อช้าไม่อยู่ใน เฟซชกำลังรับชั่วโมงอยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่
คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ได้
หมายเลข เอาใบเดียวครับใบเดียวใบเดียว
สวัสดีครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Facebook Live นะครับขณะนี้ท่านอยู่กับผมนะครับในกิจกรรมวันปีใหม่ประจำปี 2561 2568 นะครับ
เอาเดียวครับเดียว เดียวเดียวเดียว 121 ครับ 121ครับเจ้าหน้าที่ครับหยิบของขวัญมานะครับพร้อมกับรางวัลพิเศษนะ
This is Happy New Year 2024 and
ครับ เรามอบให้ทุกปีนะครับรางวัลพิเศษ
2025. This is welcome to Kanchanaburi Thailand.
ค่ะเชิญค่ะ
The Kanchanaburi Thailand is Nong Bang is
เอาแทนคุณครับแทนคุณมาแทนคุณมาเร็ว
welcome to those in the style in the tech too. ตอนนี้นะครับคุณอยู่กับผมนะครับ วิดีโอไลฟ์สดนะครับ
นี่ยิ้มฟันขาวเลยไหม97ครับ แทนคุณนะครับหมายเลข97มาพร้อมกับรางวัลพิเศษนะครับทุกคนนะครับ
การเชื่อมต่อช้าไม่อยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับ
การเชื่อมต่อช้า
ยิ้มฟันขาวเลยเนี่ย
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ขอบคุณพี่พันธ์นะครับขอเสียงปรบมือครับลุงพันธ์นะครับขอเสียงปรบมือครับ สวัสดี สวัสดีท่านลงชัยนะครับ กับพี่ยาครับขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ก็ผู้สนับสนุนหลักเราอย่างเป็นทางการนะครับทุกปีครับ น้ำฟ้า ลืมว่ะ มาเดี๋ยวลุงจะแจกให้ปัดเถอะ หลานสาวคนเดียวทำไมจะแจกให้ไม่ได้วะ <laughs> ได้ หมายเลข105ครับ ของขวัญที่แกะแล้วไปทิ้งถุงดำนะครับเราแขวนไว้ให้นะครับถุงดำนะครับ มาหนูมาหนูมา ค่ะโอ้โห
การเชื่อมต่อช้าไม่อยู่ในรายการความคิดเห็น เฟรชชกำลังรับชั่วโมง
ฉลาดนะเนี่ยมาจับของเด็กเนี่ย
อยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่
มีกำไร
เชิญเข้ากล้องหน่อย การแตะสองวายุราทีวีกำลังรับชมเชิญเข้ากล้องหน่อยสอดอไม่อยู่ในรายการ ศูนย์ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
มีใครเป็นอะไรบ้างครับ
เอาใครเป็นอะไรครับใครเป็นอะไรดูด้วยครับดูด้วยใครเป็นอะไร
ไม่ต้องมุงนะครับ เด็กๆไม่ต้องไปมุง
เด็กๆอย่าไปนะครับเด็กๆขับเข้าที่นะครับเด็กๆกลับเข้าที่นะครับกลับเข้าที่กลับเข้าที่ เด็กๆกลับเข้าที่นะครับเด็กๆกลับเข้าที่นะครับ
ที่เลยครับเด็กๆครับ
เด็กๆกลับเข้าที่นะครับเด็กๆกลับเข้าที่นะครับเด็กๆนะครับกลับเข้าที่นะครับ
จับรางวัลต่อเด็กๆนะไม่ได้จับรางวัลกันนะครับ
เอาจะจับรางวัลต่อนะครับ
การเชื่อมต่อช้า
เด็กๆกลับเข้าที่ครับกลับเข้าที่ครับ
ศูนย์ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ที่ตรงไหนเลยครับ
เหรออ้าวหนูๆน้องๆนะไม่ต้องมามุง ก็ไปอยู่ในที่ในเก้าอี้นะอย่าเพิ่งออกมา วิ่งไปวิ่งมาต้องระวัง นะ
อย่าวิ่งไปวิ่งมานะครับอยู่กับที่นะครับเด็กๆนะครับเข้ามานะครับเข้ามาเข้ามานะครับ
เครื่อง เข้าไปข้างในไปรถมันเยอะ
รถมันเยอะนะครับรถเยอะนะครับรถลาเยอะนะครับ เข้าที่นะครับเข้าที่นะครับเด็กๆเข้าที่นะครับเข้าที่ครับ
บุคคลที่ขับรถไปมาตรงนี้ชุมชนที่มันแออัดแล้วพยายามเอาหน่อยนะ ประชาสัมพันธ์ก็ประชาสัมพันธ์ไปแล้วไปเด็กๆอ่ะเด็กๆเข้าไปอยู่ที่เก่าไป
เด็กๆเข้าอยู่กับที่นะครับอย่าวิ่งไปวิ่งมานะครับ ผู้ใช้รถใช้ถนนก็ใช้
ไม่เป็นไรพี่
การเชื่อมต่อช้า
ดูด้วยนะครับดูด้วยนะครับ
ศูนย์ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
รถชนเลยดิ เป็นไรมากป่ะ เสียงดนตรีเบาหน่อยได้ไหมเดี๋ยวคุยกับเด็กก่อน ชุมชนก็บอกว่าขับเบาๆ ก็เยอะ
สายแดงขาวอ่ะ
ไม่จำเป็นไม่ต้องมาขับเลยรถอ่ะถ้าเมาด้วยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
การเชื่อมต่อช้า การเชื่อมต่อช้า การแตะสองครั้งเพื่อปิด การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
รถ ที่จะมานะไปจอดหน้าบ้านผมเลย ไม่ต้องจอดข้างทางทางมันแคบนะครับ รู้เป็นไรวะ ผู้ปกครองก็พยายามดูลูกหลานของตัวเองด้วยนะควบคุมดูแลด้วยนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุอันตราย
อย่าปล่อยให้ลูกออกไปข้างนอกนะครับ
ให้อยู่ข้างใน
เราจัดกิจกรรมข้างในนะครับอย่าวิ่งออกไปข้างนอกกันนะครับเด็กๆนะครับ อยู่ข้างในนะครับผู้ปกครองช่วยดูด้วยนะครับ
ใครเป็นไรวะเอ้มิก ใครเป็นไรอ่ะ
ปวดหัว
การเชื่อมต่อช้า
อย่าออกไปนะครับใครที่ยังไม่ได้จับของขวัญอย่าออกไปนะครับ
การเชื่อมต่อช้า
เข้ามาข้างในนะครับใครยังไม่ได้จับเข้ามานั่งข้างในนะครับใครยังไม่ได้จับนะครับไม่ต้องออกไปนะครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ไม่ออกไปนะครับไม่ออกไปนะครับใครยังไม่ได้จับนะครับ
ใครเป็นไรอ่ะ
เข้ารถลมพี่
ใครอ่ะ
พี่เต
อ๋อ
พ่อพี่มิ้นแต่นมากิน
การเชื่อมต่อช้า
ไอ้
0
ไอ้มิก
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ไอ้ไอ้มิกไก่มิ้นเมื่อวานได้ไปเจดีย์กับเขาไหมเราอ่ะ
ไม่ได้ไปพี่
เอาเข้ามาข้างในนะครับเดี๋ยวเราจะจับรางวัลต่อกันเลยนะครับ เราจะจับรางวัลต่อนะครับเราจะ
เสียเซลล์เลยนะครับเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ชุลมุนนะ
เดี๋ยวเราจะประกาศชื่อคนที่จับรางวัลต่อไปนะครับ
การเชื่อมต่อช้า
เอาเจ้าหน้าที่นะครับ
0การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เอา winner ครับ winner นะครับน้องโปรดนะครับ
ใครชื่อวินเนอร์วะ
ปันปัน
น้องโปรดนะครับปันนะครับ
โบดปันล่ะในเยี่ยม
โปรดปันนะครับ ปริมนะครับแตง เจคอบเจทีเจอาร์นานามิก
โอ้โห มากันครบเลยครับ JT Jacob JR นานาเหรอ
มี winner นะครับมีโปรดมีปันมีปริมมีแตงมีเจคอบมีเจทีเจอาร์มียานานะครับมีมิกนะครับ10 คนนะครับ
เอาไอ้มิกไปเลย
การเชื่อมต่อช้า
winner มาแล้วนะครับโปรดอยู่ไหน ยกมือครับ
0การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ปันยกมือครับ ปริมยกมือครับแตงยกมือครับ เจคอบยกมือครับ เจทียกมือครับ เจอาร์ยกมือครับ ยานาครับ มิกครับมิก ครบนะครับ เอาเชิญป้าภูมิขึ้นเวทีนะครับมอบรางวัลให้เด็กๆนะครับ เอาไวครับไวครับไว เดินให้เหมือนคนโสดนะครับ
การเชื่อมต่อช้า
ป้าทองพูน
0
ครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เชิญป้าภูมินะครับเดินให้เหมือนคนโสดหน่อยไวๆนะครับยืนตรงนี้ครับ หันหน้าไปทางนู้นครับไม่ต้องหันมาทางผม เอาเชิญครับ คนแรกครับ winner มา เอา winner มาครับ winner มาจับครับ ป้าพูนเปิดครับเปิดให้ผมดูหน่อยเลขอะไรครับ40ครับ เอา40ครับมอบรางวัลเลยครับป้าพูนมอบรางวัลครับ ครับ ไป winner ไปนะครับโปรด ให้ winner ลงก่อนนะครับโปรดขึ้นมาครับ ปลดขึ้นมาครับปลดขึ้นมา เอามาหยิบ จับรางวัลครับจับรางวัลครับ
การเชื่อมต่อช้า
18ครับ
การเชื่อมต่อช้า
18 18
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดสาธารณะศูนย์ การ สด การเชิญเข้ากล้องหน่อยอยู่ในรายการวันยุคราทีพีเชิญเข้ากล้องเฟซชชกำลังรับชม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เอาปันครับปันมา ปันมาครับปันมาปันมาปันมา หมายเลข65ครับ เอามองเลยครับมองกล้องเลยครับมองกล้องด้วย เอาปริมครับปริมครับปริมมา หมายเลขครับ137ครับ
การเชื่อมต่อช้า การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานเชิญเข้ากล้องหน่อยเฟซชชกำลัง
เรียบร้อยครับแตงครับ เตรียมตัวขึ้นมาครับ แตงเดินครับเดินอย่าเพิ่งจับครับเดินถามครับ เอาดีเจลดเสียงเพลงนะครับ เดี๋ยวครับพ่อชื่ออะไรครับ
พอตอม
โอเคจับได้ครับ ปู่เดี๋ยวปู่ชื่ออะไรครับ
ปูตุ้ม
โอเคครับจับได้รู้เรื่องครับ เลขที่ออก58ครับ อันนี้ไม่ได้บอกหวยนะครับของน้องแตงจับได้นะครับหมายเลข58
การเชื่อมต่อช้าไม่อยู่ในรายการความคิดเห็น เฟซชชกำลังรับชั่วโมง
รับรางวัลด้วยครับรับรางวัลด้วย
อยู่ในรายการความคิดเห็นก็ปรากฏ
รับตังค์ลูกตังค์เก็บไว้ลูกจับไว้ตับตังค์ไว้จับตังค์ไว้จับตังค์ไว้จับตังค์ไว้
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เฮ้ยเวที เจ้าหน้าที่ด้วยครับ มาเจ๊คอมมา อันนี้ลูกพันโทเอกชัยนะครับ อันนี้ลูกพันโทเอกชัยครับลูกพันโทเอกชัย มานี่มานี่ครับมานี่มานี่มานี่ อันนี้85ครับโอ้ว่าหวยออกแน่ๆ58 85ติดกันเลย
เข้าทางอาจารย์อีกแล้ว เข้าทางพิธีกรผมแล้วดูเลยครับ85เนี่ย
ใครได้รางวัลแล้วไปนั่งที่นะครับห้ามเดินวุ่นวายนะครับมารับรางวัลก่อน มานี่รับรางวัลก่อน สวัสดีครับยัง สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับครับ
โอ้โห
ไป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  เอาจิต
การเชื่อมต่อช้าไม่อยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่การเชื่อมต่อ
มาจากคู่เลย
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อันนี้ JT ครับ JT อันนี้ JT นะครับมาแจ้ง JT ใช่ป่ะนี่ JT ครับ JT 114ครับ114หมายเลข114ครับ คนต่อไปครับ JR ครับ72ครับ72
การเชื่อมต่อช้าไม่อยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่ เฟรชชกำลังรับชั่วโมงอยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่
JR นะครับ JR
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
72ครับ มาแล้วครับรอพิเศษมาครับเรียบร้อย โอเค เอายานาครับยานา ยานามาครับน้องยานานะครับ เดินเบาๆนะลูกลุงกลัว ยานานะครับ นี่เขาเรียกคนขยายโอกาสนะครับหมายเลข6ครับ หมายเลข6ครับ ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
เปิด
รอบนี้
เทเลแกรมมุมเชิญเข้ากล้องหน่อย เฟรชชกำลังรับชม
คนสุดท้ายนะครับน้องบิ๊กนะครับ เอาดูบันไดด้วยนะดูบันไดด้วยครับมองกันดีครับ
การเชื่อมต่อช้าไม่อยู่ในรายการความ
เอาจับนะครับเจ้าที่จับด้วยนะครับเดี๋ยวเด็กหล่นนะครับ
การเชื่อมต่อช้า การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เอามาครับมาจับได้เลยครับ หมายเลข37ครับ37ครับ37ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับพระภูนะครับขอเสียงปรบมือกับพระภูหน่อยครับ วันนี้ โอ้ยยืนตั้งนานทั้งหมดเมื่อยขาหน้าดูเลย ฟังรายชื่อ คนต่อไปนะครับที่จะขึ้นมาจับนะครับ
การเชื่อมต่อช้าไม่อยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่ เฟซชชกำลังรับชั่วโมง
คนแรกนะครับมอสนะครับคนต่อไปนะครับมอสนะครับ
อยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
มอสมาครับ มิ้นมาครับ นิ้งมาครับ น้อง มิ้นมีมอสมีมิ้นมีนิ้งมีน้องสิบ เอานิ้งอยู่ไหนครับนิ้ง อ้าวนิ้งครับมีมอสมีมิ้นมีนิ้งมีน้องสิบเปาเบสิก
ไอ้มิกจับได้เลยว่ามิกอะ
ได้ยินเลยชื่อตัวเองแล้วมานั่งต่อที่ได้เลยนะครับเด็กๆครับ
มีพอดนะครับ มี กิตเมธ อันนี้ประยุทธ์ มีนัทธานะครับ 10คนนะครับ
การเชื่อมต่อช้าไม่อยู่ในรายการความคิดเห็น เฟซชชกำลังรับชั่วโมงอยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่
มีมอสนะครับมอสยกมือครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
มอสยกมือครับมิ้นยกมือครับ นิ้งยกมือครับ สิบยกมือครับ เปายกมือครับเปา
เอาครับ
เปาอยู่ไหนครับเปา เปาปินครับเปาปินอยู่ไหนครับเปาปิน เปาปินเปาเป้านะครับอยู่ เปาปินนะครับแม่ชื่อปินนะครับพ่อชื่อเป้าตาชื่อหมอซา
ยังไม่เอาปูด้วยเลยอาจารย์
อ้าว อ๋อมีคนจับแทนครับ
ปู ตาน้อย
เปามาแล้วครับเบสิกยกมือ
ไอ้มิกจับได้เลยของมิก
พอดครับพอดอยู่ไหนพอด เอาพอดมาครับพอดอยู่ไหนพอด
พอดครับ
เอาพอดไปต่อคิวเลยครับ ไป เอาพอดไปครับพอดไปต่อคิวเร็ว
การเชื่อมต่อช้าไม่อยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่ เฟซชชกำลังรับชั่วโมงอยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่
เอาไปต่อคิวกัน
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เอากิตเมธ ประยุทธ์ อันนี้ไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ อันนี้ประยุทธ์นะครับณัฐฐา โอเคครบนะครับ เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่เฉลิมแสงชมพูครับ ขึ้นบนเวทีนะครับมอบความสุขให้กับเด็กๆนะครับ
<laughs> ผู้ใหญ่ให้ไหมครับสะดุดไม่ต้องลง
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ เดินดีๆครับเดินดีๆครับเดินสะดุดสายไฟครับ
ใจร้อนเหมือนกันฮะ
เดี๋ยวไม่ให้จับครับให้แจกครับ ให้แจกครับไม่ให้จับ ให้เด็กจับครับ
อยากจับมั่งอ่ะผู้ใหญ่บอก
เอามาครับจับเลย
การเชื่อมต่อช้าไม่อยู่ในรายการความคิด
จับมายื่นให้กับผู้ใหญ่นะครับ
เฟซชกำลังรับชั่วโมงอยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏ
เปิดครับลูกพี่
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เฮ้ยเอาใบนึงคืนไปครับนั่นละ หมายเลข36ครับ36ครับ36เอามาพิเศษไปนะครับ เอาสวัสดีครับหันไปดูกล้องด้วยครับ เอาดูเด็กลงเวทีเลยครับ มิ้นครับมิ้นมาครับมิ้นมา มิ้นเปิดเลยครับให้ผู้ใหญ่เปิด จับมาแล้วนะครับหมายเลข131ครับ131ครับ มาพร้อมกับรางวัลพิเศษนะครับ
การเชื่อมต่อช้าไม่อยู่ในรายการความคิดเห็น เฟซชกำลังรับชั่วโมง
วันนี้เรามีพิเศษของพิเศษด้วยนะครับ
อยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ใครจับก่อนไม่ได้นะครับ อันนี้จับปุ๊บแจกเราพิเศษแล้วมีพิเศษของพิเศษด้วยนะครับวันนี้
การเชื่อมต่อช้า การเชื่อมต่อช้า การแตะสองครั้ง
นิ้งมาครับนิ้งมาเจริญพร
การเชื่อมต่อช้าไม่อยู่ใน คำผสมสุคือคีย์บอร์ดไม่กำลังรับชม
เชิญค่ะ
วายุตราทีพีกำลังรับชมเชิญเข้ากล้องหน่อยเฟซชกำลังรับชม
หมายเลข
เชิญเข้ากล้องวายุตราทีพีเชิญเข้ากล้องคำผสมสุคือคีย์บอร์ดไม่กำเชิญเข้ากล้องหน่อยสด0สาธารณะแฟลช
16ครับ โอ้กล่องเบลเลอร์เลย
ปุ่มปิดคลิกกล้องหันไปทางด้านหน้า
เอาไว้ครับไว้เจ้าหน้าที่ไว้ครับ
ปุ่มปิดเสียงไมโครโฟน คลิกกล้องปุ่มปิดเสียงไมโครโฟนคลิกกล้องแสดงตัวแสดง F การแสดงข้อความ การเปิดท็อป เฟซชกำลังเชิญเข้ากล้องหน่อยการภาพรวม
น้องๆที่แกะถุงของขวัญแล้วนะครับเรามีถุงดำไว้ให้นะครับ
การเชื่อมต่อช้าหน้า การแตะ การเชื่อมต่อช้า
อย่าทิ้งเกินการนะครับเพราะเราเป็นนักเรียนนะครับ
การแตะสองครั้งเพื่อ เชิญเข้ากล้องหน่อย คำผสมสุคือคีย์บอร์ด